กลางวันผมเป็นผู้บริหาร แต่พอเลิกงาน ผมเป็นขี้เมาคน
สวัสดียามเช้าครับ คลิปนี้เป็นคลิปแคปซูลกาลเวลาเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าคลิปแคปซูลกาลเวลาเนี่ยเป็นยังไง อยากให้ลองกดเข้าไปดูคลิปเก่าตอนปีที่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วว่าชีวิตประจำวันทั้งวันอ่ะเป็นยังไงในวันนั้นนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะทำอะไรบ้าง อ่ะสิ่งแรกที่ผมทำตอนตื่นเช้ามาเลยนะ
ก็ล้างหน้าล้างตาครับเพื่อนๆแล้วผมก็นั่งสมาธิมันเป็นการฝึกให้มันรู้ทันตัวเองตลอดเวลาครับว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงก็คือให้มีสตินั่นแหละผมก็จะใส่สักยี่สิบนาทีประมาณนี้ แล้วก็ต่อด้วยอ่านหนังสือสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะลงมาออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ช่วงโควิดแบบนี้ผมเผ้าลุงลังยาวเฟ้ยนะครับผมจะเอาไปตัดก็ไม่กล้านะครับผมก็เลยต้องไว้ยาวไว้ก่อนไฟ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาอาบน้ำครับเพื่อนๆ หน้าตายังมึนๆอยู่เลย <laughs> ระหว่างรอผมแห้งก็สร้าง feel กันสักหน่อยครับเพราะว่าไม่มี feel ทำอะไรก็ไม่ดีนี่ <laughs>
ฟ้าสีครามที่สองเรา ไอ้สัส โอเคหลังจากสร้าง feel ของวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปที่ร้านพ่อผมนะงั้นเพื่อไม่รอช้าไปกันเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงนะครับเพื่อนๆก็ อากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยก็ดีครับไม่ร้อน <laughs> ก็มาถึงร้านพ่อผมแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอทำงานช่วยพ่อก่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมช่วยงานที่บ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยผมจะไปทำงานอดิเรกที่ผมกำลังสนใจอยู่ในตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะไปทำอะไรต่อไป
A few inches later.
คืองานอดิเรกที่ผมสนใจเพิ่มตอนนี้เนี่ยก็คือการถ่ายภาพครับเพื่อนๆ ศึกษาพวกมุมภาพ การถ่ายภาพเพื่อจะเอามาถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับเพื่อนๆ อ่า คือปกติเนี่ยผมจะออกไปนอกสถานที่นะครับ แต่ว่าพอช่วงโควิดหนักๆเนี่ยผมก็เลยต้องมองสิ่งรอบตัวใกล้ๆนะ อ่า มันก็ทำให้ผมรู้ว่าสิ่งรอบตัวผมเนี่ยมันก็สวยงามเหมือนกันนะ
โฟกัสอ่ะหลังจากที่ผมทำงานอดิเรกอันใหม่ผมเป็นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำอะไรกินบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะผมกลัวกล้องหล่นมากเลยผมทำกล้องหล่นไปรอบนึง โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ
คือหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละเพื่อนๆ อ่ะ มีใส่ไส้กรอก ใส่หมูสามชั้น ใส่ผักกาดแก้ว ใส่น้ำชาบู ใส่ ใส่ไข่ น้ำมันหอย ประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เอาออกมาอร่อยดีนะ ออกมาแนวๆซุกี้แห้งอ่ะเพื่อนๆ <laughs>
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมทำกับข้าวกินข้าวอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็มีเวลาว่างประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะผมก็นั่งอ่านหนังสือนั่งศึกษาอะไรเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะอ่าถ้ามีคลิปแบบเนี้ยก็นั่งตัดคราวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะโอเคเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากนะมนุษย์ทุกคนมีเวลาเท่ากันอ่ายังยังคงเดินตามเวลาอยู่ตราบใดที่ยังคงเดินตามเวลาผมเชื่อเสมอว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะ time capsule คลิปหน้าเลยเดี๋ยวก็จะมีอีกในปีหน้านะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าปีหน้าเนี่ยวิถีชีวิตผมจะเป็นแบบไหนหรือว่าเพื่อนๆถ้าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมใช้ชีวิตแบบไหนวิถีชีวิตแบบไหนเนี่ยก็กลับไปดูกันได้นะคลิปแคปซูลกาลเวลาปีที่แล้วเดี๋ยวผมได้แปะไว้ให้แต่การพูดจายังเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมอะผมพยายามฝึกอยู่นะผมพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่า ก็พยายามอะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ
สวัสดีฮะผมเป็นดีเจวิวฮะ ช่วงนี้มีคนถามว่า ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเลย ผมติดธุระนะครับ ไปทำธุระเขาเรียกว่าลากิจนะครับ ถ้าเธอเดินออกจากชีวิตเขาเรียกว่าลาก่อน